สวัสดีค่ำคืนนี้ นี่คือเบากบาล สถานที่ที่ไม่ได้ให้คำตอบกับทุกอย่าง แต่เราจะอยู่ตรงนี้ อยู่กับคุณในทุกอย่างที่ยังไม่ต้องมีคำตอบ คืนนี้ ขอพื้นที่เล็กๆในความเงียบ เพื่อให้หัวใจได้พูด หลับตา หายใจลึกๆ แล้วมาร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ บางครั้ง เสียงที่เราได้ยินมากที่สุด อาจเป็นเสียงที่เราฟังน้อยที่สุด ไม่ใช่เสียงคนอื่น ไม่ใช่เสียงโลก แต่คือเสียงข้างในตัวเราเอง เสียงที่ไม่พูดเป็นคำ ไม่แสดงตัวเป็นเหตุผล แต่มันปรากฏขึ้นในความเงียบ เงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า เงียบไม่ใช่การหนีจากผู้คน แต่เป็นการเลือกฟังสิ่งที่ไม่พูดด้วยปาก เป็นการยื่นโอกาสให้ใจได้เอื้อนอย่างเป็นธรรมชาติ ลองคิดดูสิว่า ถ้าหัวใจเรามันมีถ้อยคำ มันจะพูดว่าอย่างไร มันอาจจะบอกว่า ฉันเหนื่อย หรือบางที มันอาจกระซิบว่า ฉันยังคงอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ ในวันที่โลกเร่งเร้า ความเงียบอาจดูแปลกประหลาด แต่ในความจริง ความเงียบคือสิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ เงียบไม่ใช่ช่องว่าง แต่เป็นเวทีสำหรับหัวใจให้เปล่งแสง เสียงที่ว่าอาจเป็นเสียงของความรู้สึก ความหวัง ความกลัว หรือแม้แต่ความกล้าหาญที่เราไม่รู้ว่าตัวเราเองมี ในความเงียบ เราอาจได้ยินเสียงของตัวตน ที่เราเคยมองข้ามไปตลอด ลองอยู่กับมัน อย่างไม่รีบร้อน ไม่พยายามเข้าใจ ไม่พยายามผลักไส แค่อยู่ตรงนั้นเงียบๆ แล้วสังเกต หัวใจคุณกำลังพูดอะไร มันอาจไม่ได้พูดออกมาเป็นภาษา แต่มันจะบอกผ่านความรู้สึก ผ่านร่างกายที่ผ่อนคลาย ผ่านน้ำตาที่ไหลโดยไม่ต้องมีเหตุผล เงียบจึงเป็นการฟังที่ลึกที่สุด ในยุคที่ทุกอย่างต้องมีคำอธิบาย เงียบคือการเลือกที่จะเชื่อใจ เชื่อว่าแม้จะไม่เข้าใจในวันนี้ ก็ยังมีแสงรำไรของความเข้าใจอยู่ในวันข้างหน้า ให้เสียงของหัวใจ เป็นเพื่อนที่ไม่เคยตัดสิน เป็นที่พักที่ไม่เคยถามว่า ทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนี้ เพียงแค่นั่งลงเบาๆ หายใจช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจนำทาง ปล่อยให้ความเงียบโอบกอด ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบแก้ไข ไม่ต้องหาเหตุผลใดๆ คุณแค่ต้องฟังอย่างแท้จริง ไม่ใช่หู แต่ด้วยการไม่หนีออกจากสิ่งที่คุณรู้สึก ความเงียบไม่ได้หลบหลีก มันแค่อยู่เฉยๆอย่างลึกซึ้ง แล้วคุณจะพบว่า หัวใจที่เคยวุ่นวาย กลับกลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด คืนนี้ ถ้าหากคุณอยู่ในความเหนื่อยล้า จงอนุญาตให้ตัวเองเงียบ แล้วถามเบาๆว่า หัวใจ มีอะไรอยากบอกเราบ้าง บางทีคำตอบอาจเป็นเพียง ขอบคุณที่ยังอยู่นะ หรือ ไม่เป็นไร ที่ยังไม่ดีขึ้น คำตอบเหล่านั้น คือสิ่งที่ไม่มีใครพูดให้เราได้ ยกเว้นตัวเราเอง ขอให้คุณปลอดภัยในความเงียบนะครับ และปล่อยให้หัวใจของคุณ พูดกับคุณตลอดค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้คุณไม่ต้องรีบทำความเข้าใจอะไรเลยนะ ทุกอย่างค่อยๆเคลื่อนไหว แม้ในความเงียบ แค่ลมหายใจเข้าและออก ก็เพียงพอแล้วสำหรับคืนนี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่กับเบากบาลในคืนนี้ ขอให้ความเงียบพาคุณไปถึงที่พักใจ และขอให้เสียงของหัวใจ เป็นสิ่งที่คุณได้ยินก่อนหลับตา พบกันใหม่ในค่ำคืนที่พร้อมพักและใจพร้อมฟังนะครับ เบากบาลขอเป็นแสงเบาๆ เคียงข้างคุณเสมอนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ